ค้างไว้เอาสายก่อนไดด้วยมันจะร้อน เนี่ยแล้วเธอก็ดึงขึ้นมาใช่ไหม ดึงขึ้นมาแปรงแล้วเธอก็งัดลงไปเอาความร้อนใส่ มันต้องอยู่อย่างนี้ความร้อนอ่ะไม่งั้นโคนมันจะร้อน เธอทำตัวเตี้ยๆหน่อยได้ไหมเนี่ยฉันต้องขย่งไอ้คุณเล่น เนี่ย เห็นไหม เนี่ย
ครับ
ล็อกไว้ใช่ไหม ล็อกไว้ ตายอ่ะทีนี้เอาแปรงค้างไว้เธอก็หันไปด้านนี้ เราจับไว้ดิจับไว้ แล้วก็ใส่ปลายมันนิดหน่อย นี่มันอยู่ท่านี้ นี่เห็นไหมมันก็ขึ้นแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยลมเธอต้องอยู่อย่างนี้พุ่งลมพุ่งไปที่อื่นอย่าไปจี้หัวเขามันร้อน เสร็จล็อกไว้ใช่ไหม ก็ใส่ปลายลงไปเบาๆพอ เนี่ยกลับไปกลับมา เนี่ยพอแน่นแล้วเธอก็ใส่ลมเย็น หมุนทั้งสองรอบแล้วก็ตวัดไปข้างหลัง แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาเซ็ตเนี่ยรอยต่อตรงนี้เธอก็ต้องทำด้วย ต่อชั้นมันแถวมันเห็นไหม ต่อจากแถวนี้นะคะ หมุน นิดเดียว โยกมาหาอะไรรอยแบ่ง โยกมา เย็นใส่ ปั๊บ มันแหวกเหรอย้ำโคนการย้ำโคนนะคะให้หวีไปก่อน หวีไปแล้วก็ตวัดเข้ามา ให้มันย้ำโคนให้มันนิดให้มันตั้งความร้อนใส่ ย้ำโคนโอเคไหม เนี่ย ต่อจากตรงกลาง center พอเห็นผมแห้งแล้วนะคะจึงเอาลมเย็นใส่นะถ้าผมยังไม่แห้งให้หมุนไปเรื่อยๆ ไปฝึกหมุนเรื่อยๆ หมุนไป
อาจารย์ไม่ยกสูงแต่อาจารย์หมุนได้ <laughs> เพราะมันเรียงตัวกัน
ก็ประสบการณ์ฉันไง
ครับผม ใช่มันเรียงตัวกัน
เธอต้องไปฝึกก็ถึงได้บอกว่าต้องฝึก เนี่ยเหมือนปิ้งลูกชิ้นไหมล่ะ
<laughs>
เนี่ยแล้วเธอดูผมที่ได้มันเงาไหม
ครับ
มันเงาเรียงเส้นมันไม่ด้านนะคะ ไป เนี่ยมันแห้งหมดแล้วทีนี้พอมันแห้งนะ มันจะไดฝืดตรงเนี้ยขออนุญาตหมุนนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เนี่ยมันฝืดเห็นปะมันฝืดต้องเอาน้ำมาฉีดนิดนึง ฉีดค่ะฉีดเฉพาะตรงนี้ พอ เนี่ยถ้าเธอทำงานช้ามันจะเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาอีก ทำให้มันมีขั้นตอนยากขึ้นมาอีกตรงเนี้ยไม่ต้องกิ๊บแบ่งแล้ว ตวัดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ปืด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 อ่ะไป